อาร์เน่อ สล็อตออกมาตอบชัดถึงเรื่องการเสริมทัพของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยยืนยันว่ากำลังทำงานอย่างหนักในการมองหาผู้เล่นฝีเท้าดีมาร่วมทีม อาร์เน่อ สล็อตกุนซือชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลยืนยันว่า บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลกำลังทำงานอย่างหนักในการหานักเตะรายใหม่เข้ามาเสริมทัพ ชี้ไม่ได้เจาะจงไปที่ผู้เล่นตำแหน่งใดตำแหน่งเดียว ในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลยังเป็นสโมสรเดียวในพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่เสริมทัพผู้เล่นรายใหม่เข้ามาแม้แต่คนเดียวภายใต้กุนซือคนใหม่อย่างอาร์เน่อ สล็อตที่เข้ามาคุมหงแดงเป็นปีแรกแทนที่เจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันที่อำลาทีมไปหลังจบซีซั่นที่แล้ว ต่อกรณีดังกล่าว ล่าสุดสล็อตออกมาพูดเรื่องการเสริมทัพของทีมว่า แน่นอนว่ามาตรฐานการเซ็นสัญญาใหม่ของเรานั้นสูงมาก เพราะเรามีผู้เล่นที่ดีอยู่หลายคน ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะหาผู้เล่นที่ตรงตามมาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้ วิธีที่ดีที่สุดในการพิจารณาคือเมื่อเรามีผู้เล่นกลับมาครบทุกคนแล้ว แต่สโมสรอย่างลิเวอร์พูลมักจะจับตาดูแข้งใหม่อยู่เสมอ ผู้เล่นที่สามารถถักเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมได้ และนั่นคือสิ่งที่ริชาร์ดฮิวรวมถึงผมด้วยกำลังทำงานอย่างหนัก แต่ไม่ได้เจาะจงไปที่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ